โปรแกรมบอลวันนี้ประจำวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ และขอแสดงความยินดีนะครับสำหรับสมาชิกที่ทายกิจกรรมถูกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันด้วยนะครับสำหรับผู้ที่ทายถูกนะครับสามารถทักบ้านเขียวแจ้งรับของรางวัลกันได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับรายละเอียดนะครับตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้นะครับโอเคครับวันนี้มีโปรแกรมมาฝากกัน แปด คู่เหมือนเดิมนะครับมาดูคู่แรกนะครับในศึกฟุตบอลกัสโซเซเรียอาอิตาลีนะครับอย่างคู่ยูเวนตุสนะครับพบกับอินเตอร์มิลานนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับและคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ วี พี นะครับสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมหรือทัศนะได้ที่บ้านเขียวนะครับและจะเป็นคู่ที่ให้ทายกิจกรรมนะครับใครที่สนใจอยากร่วมกิจกรรมนะครับสามารถทักบ้านเขียวนะครับเพียงแอดไลน์ แอท เอ ที หนึ่งหนึ่ง เท่านั้นนะครับต่อไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับอย่างคู่อาร์เซนอลนะครับพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลา หกโมงครึ่งนะครับและคู่ที่สองนะครับอย่างคู่นิวคาสเซิลนะครับพบกับวูฟแฮมตันนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มนะครับและคู่ที่สี่นะครับอย่างคู่เอเวอร์ตันนะครับพบกับแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันนะครับต่อไปนะครับคู่ที่ห้านะครับอย่างคู่บอร์นมัธนะครับพบกับไบรตันนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มเช่นเดียวกันนะครับไปนะครับมาดูในศึกฟุตบอลลาลิกาสเปนนะครับอย่างคู่เรอัลโซเซียดาดนะครับพบกับเรอัล เรอัลมาดริดนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาสามทุ่มสิบห้านะครับและคู่ที่สองนะครับแอตเลติกบิลเบานะครับพบกับอาราเบตนะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาห้าทุ่มครึ่งนะครับและคู่สุดท้ายนะครับในศึกฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกนะครับอย่างคู่ราชบุรีนะครับ ราชบุรี เอฟ ซี นะครับพบกับการท่าเรือ เอฟ ซี นะครับคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาหนึ่งทุ่มนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากรับชมการวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับสามารถดูได้ที่เพลย์ลิสต์หน้าช่องนะครับส่วนใครที่อยากได้ที่เด็ดบอลเต็งบอลสเต็ปและตัวเน้นติดดาวนะครับหรือใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมกลุ่มกับเรานะครับสามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอส ที หนึ่งหนึ่ง นะครับหรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับและนั่นคือตัวเน้นที่ผมจัดให้ในกลุ่มทุกวันนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ